รายการ 6 วันที่ 27 มกราคม 68 รับชำระหนี้เป็นเงินสดจากบริษัทโซนี่อินดิชั่น สำหรับใบส่งของ ใบแจ้งหนี้ ใบเสร็จรับเงิน และได้รับใบหัก ณ ที่จ่าย เข้าที่ระบบ Order to Cash รับชำระหนี้งานบริการ เพิ่ม วันที่เอกสาร 27 มกราคม 2025 เอกสารอ้างอิง บริษัทโซนี่อินดิชั่น ชำระเป็นเงินสด ยอดชำระ 6,420 บาท แล้วก็บันทึกค่ะ กด e-tax ค่ะ เพื่อส่ง e-tax ให้ลูกค้า ใส่อีเมลลูกค้าค่ะ จะขึ้นสถานะส่งสำเร็จค่ะ แล้วก็กดจุดสามจุด พิมพ์ จะเป็นใบกำกับภาษีใบเสร็จรับเงินค่ะของลูกค้า